ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญ เททองหล่อองค์สมเด็จพระปฐมจักรพรรดิสมณโคดม ใส่ทองเจริญลาภองค์จำลองขนาดหน้าตัก 30 นิ้ว 1 องค์ หน้าตักขนาด 5 นิ้ว 108 องค์ รวม 109 องค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองสายละ 9,999 บาท รองเจ้าภาพสายละ 4,999 บาท ณ สำนักสงฆ์บ้านไทรทองสามัคคี ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพรับองค์สมเด็จพระปฐมมหาจักรพรรดิสมณโคดม ใส่ทองเจริญลาภขนาด 5 นิ้ว 1 องค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพทองแท่งและแผ่นทองแท่งใหญ่ 999 บาท แท่งกลาง 499 บาท แผ่นยันดวง 99 บาท กำหนดการดังนี้ วันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา เปิดกองบุญรับผ้าป่า เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที บวงสรวง เวลา 13 นาฬิกา พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ เวลา 14 นาฬิกา 9 นาที ทำพิธีเททอง ร่วมทำบุญได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 26 มีนาคม 2566 และขอเชิญร่วมตั้งโรงทานในงานหล่อพระ ติดต่อร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระสมุห์สุวรรณ สุวรรณธัมโม โทรศัพท์ 098 494 2013